สวัสดีครับ ผมบ่าวเรนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะ มาชม ทุเรียนบ้านนะครับ ทุเรียนบ้านอายุนับร้อยปีนะครับนี่ สูงเสียดคว้าเลย <laughs> นะ นี่นะครับ นี่ผมยืนอยู่ฝั่งทางน้ำฝั่งนี้นะคือมันอยู่ฝั่งนู้น ผมก็ซูมมานิดนึงนะให้เพื่อดูความ สวยงามของต้นมันนะครับ นี่ครับ ก็เป็นทุเรียนโบราณนะทุเรียนโบราณนะเห็นแล้วนึกถึงตอนเด็กๆนะครับ ตอนเด็กเนี่ยผมก็จะ ไปยก กระท่อมเล็กๆนะอยู่ใกล้ๆกับต้นทุเรียนนะ เผื่อไปนอนเฝ้าอยู่กลัวเพื่อนๆบ้านข้างๆแถวนั้นเขาจะมาขโมยนะครับ ก็นอนเฝ้าทุกคืนยามหน้าทุเรียนนะฮะก็นึกถึงตอนเด็กๆนะครับ ก็เป็นความสุขนะเพราะทุเรียนนี่มันไม่ได้รอตัดนะครับมันรอมันต้องหล่นลงมาอย่างเดียวนะ มันหล่นลงมาแล้วก็เก็บหล่นแล้วมันจะหอมนะแล้วก็เก็บนะแล้วเนื้อมันจะอร่อยเม็ดมันจะใหญ่สักหน่อยแต่ว่า เนื้อมันอร่อยกว่าทุเรียนหมอนทองพอดีเยอะนะครับ เนี่ยทุเรียนบ้านนะครับ ถ้าใครมีที่มีอะไรก็ น่าจะปลูกไว้บ้างนะครับทุเรียนบ้านนะครับ เพื่ออนุรักษ์ไว้แล้วก็มันเป็นต้นมันจะแข็งแรงทนทานอายุนับร้อยปีนะ ก็เป็นมรดกแก่ลูกหลานได้นะครับ เป็นมรดกแก่ลูกหลานได้สบายนะครับนี่นะฮะ ไม่เหมือนทุเรียนพันธุ์เดี๋ยวนี้มันอายุไม่นานมันก็ตายหมดนะครับนะมัน เกิดปล่อยไม่ดูแลรักษาหรือว่ามันโทรมเนี่ยออกลูกเยอะมันก็ตายนะครับแต่ทุเรียนบ้านมันไม่ตายนะ นอกจากว่าเรา ตัด โค่นมันเอาไม้มันทำเฟอร์นิเจอร์เอาไม้มันขายเพราะต้นมันก็มีราคานะครับ นี่ไหม วันนี้ช่วงนี้ก็เราออกดอกเต็มเลยไหมฮะ ดอกเป็นดอกเต็มเลยเนี่ยแต่พอตอนนี้ต้นเดียวเนี่ยรวมถ้าเป็นทุเรียนต้นเล็กก็ประมาณสัก20 ต้นได้มั้ง <laughs> ใช่ไหมโอ้นะครับ ก็เพื่อนๆมาชมก็เป็นฝันตานะครับนะฮะถ้ามีที่ว่างๆริมๆ ก็ปลูกทุเรียนบ้านทิ้งๆกันบ้านนะครับนะฮะ ทุเรียนบ้านนี่เลือกยุมดีๆมานะที่เนื้อหนาๆมาปลูกเนี่ยแล้วมันรสชาติมันจะอร่อยมันจะต่างกับ ทุเรียนพันธุ์เยอะนะครับนะความอร่อยของมันนะครับ นี่ เห็นไหมความแข็งแรงทนทานต้นต้านทานโรคด้วยนะครับทุเรียนบ้านนี่ ครับ นี่ก็เหลืออยู่ต้นหนึ่งเป็นความภาคภูมิใจนะที่ ของเจ้าของสวนก็เก็บไว้นะครับ นี่ฮะ ผมก็มาดูเห็นพอดีผมมา รดน้ำทุเรียนผมเหมือนกันนะแต่ผมเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง แล้วก็ปลูกใกล้ๆกันเนี่ยผม ลูกฝั่งทางน้ำของนู้นเป็นของเขานี่เห็นไหม ทุเรียนพันธุ์หมอนทองของผมก็ปีกว่าๆนะ สงกรานต์นี่ก็ประมาณเกือบ2 ปีนะครับ ผมก็ลากสายยางรดน้ำเหมือนกันนี่ครับ ลากสายยางรดน้ำเหมือนกัน เพราะมันที่มันไกล มันไม่ไหวนะครับ ที่มันไกลไม่ไหว ก็จะทำระบบน้ำนะฮะเดี๋ยวให้ลงตัวกันนี้ก่อน ลากสายยางมา แต่มันก็ดีนะแตกยอดดีนะครับ นี่ ใส่น้ำหมักขี้แพะด้วยนะครับ เห็นทุเรียนบ้านตอนนี้ก็อดทำคลิปไม่ได้นะครับ ผมชอบมากเลยเนี่ย ออกดอกเต็มต้นหมดนะครับนี่ โอ้ดีครับเนี่ย ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ให้เพื่อนชมนะฮะของหาดูยากแล้วนะครับ แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า ไปต้นขนาดสองต้นประมาณสัก3 คนโอบ2 คนโอบฝาได้นะครับเนี่ยนะ ใหญ่กว่าตัวผมเยอะนะครับเนี่ย นะครับโอเค นี่ถ้าเกิดผมเจออะไรแปลกๆในป่าในเขาเนี่ยผมก็จะมาทำคลิปให้นะครับ เพราะผมมาสร้างสวนอยู่ที่จังหวัดระนองนี่มันที่เป็นเขาเยอะและที่มันเป็นแบบว่า สวนโบราณเยอะนะครับ เดี๋ยวผมเจออะไรแปลกๆผมจะถ่ายทอดลง คลิปให้ท่านดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับผมบ่าวเรครับผมสวัสดีครับ